เลย สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาตินะครับ ที่ ที โอ ที นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณหมออะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ หมอออฟอภิชัยเอียดผอมนะครับ เป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาลอภิชัยคลินิกที่พัทยานะครับ คลินิกเราเนี่ยครับดำเนินการมาประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ ก็เป็นคลินิกแพทย์ทางเลือกครับ ซึ่งมีชื่อเสียงด้านการอยู่ไฟหลังคลอดและนวดเปิดท่อน้ำนมครับ ในปีนี้เราก็ได้เสนอชื่อให้ทีมคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณทีมคณะกรรมการมากนะครับ ที่ให้เราได้รับรางวัลในปีนี้นะครับ
ครับผมบอกความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยครับ
รู้สึกภาคภูมิใจมากครับ แล้วก็ กระแสหลักช่วงนี้นะครับ ก็คือโซเชียลมีเดียนะครับ ทั้งทาง YouTube TikTok Facebook ไลน์ อะไรพวกนี้ครับ พบว่ามีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รางวัลนี้นะครับ
ครับฝาก ช่องทางการติดต่อเผื่อมีแฟนๆทางบ้านอยากที่จะเข้าไปใช้บริการหรืออย่างไรครับเชิญครับ
ได้ครับ ช่องทางการติดต่อเรามีเพจหลักนะครับ ก็คือเพจอภิชัยคลินิก อยู่ไฟหลังคลอด Delivery ชลบุรีพัทยานะครับ หรือ add ไลน์มาหาเราได้นะครับที่ a c l i n i c หรือ a clinic ครับ ยังไงก็ฝาก อภิชัยคลินิกไว้ดูแลคุณแม่หลังคลอดทุกๆท่านเลยนะครับ
ครับคุณหมอออฟครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ กับ งาน Social Star Award สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ครับผม
ฝากงานครั้งต่อๆไปให้กับแฟนๆได้ติดตามงานด้วยครับ
ยังไงก็ ฝากแฟนๆนะครับ ติดตามงานนะครับ งานก็จะมีการรวมดาราศิลปินต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็เป็นงานใหญ่ทีเดียวนะครับ ตอนแรกคิดว่าแบบเอ๊ะ ถามพี่ๆงานไม่ใหญ่แน่นะวิ ปรากฏว่าเจ้าของคอนเซปต์งานไม่ใหญ่แน่นะวิก็มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกดารานักแสดงต่างๆนะครับ เรียกว่ามางานนี้คุ้มจริงๆครับ แล้วก็เจอพี่ๆสื่อมวลชนมากมายครับ เรียกว่าอยากแนะนำให้ทุกๆท่านนะครับ มาร่วมงานกันนะครับ
ครับ วันนี้เราต้องลาคุณหมอออฟกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ยังไงไว้พบกันโอกาสหน้าครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ